อาสาวันถือ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องวงไปวัตถุทุกคนเด้อมื้อนี้เอาผมกับ บ่าวนมคือเก่าเนาะเออนมบ่าวลาวแน่เนาะแต่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วเมื่อคืนนี้เนาะเป็นบ่าวนมเนาะ มื้อนี้เงินเดือนออกเนาะก็เลยสิพา น้องๆมาเบิ่งมือถือเนาะไป ไปเบิ่งได้เนาะ <laughs> ว่าสิได้มือถือหรือบ่เนาะ สิเอารุ่นไรสาวันเจ้านะ อ่ะ <laughs> คนเล็กๆคอยไปถ่ายอยู่คนละสองคนนะ <laughs> ฮะ อ๋อไปไปยางเลยยางก่อน ยางก่อนนะ <laughs> ถ่ายรูปบ่สู
ถ่ายรูปมันแข็งอ่ะ
ไปไป เห็นบ่ครับอ่ะ ไปเขาข้างหลังคุณ <laughs> มา รถมันติดหลาย นั่งแท็กซี่มามื้อนี้นะ หกสิบบาท แท็กซี่หกสิบบาท <laughs> ไปโอ้ ว่าสิ ยังไว้ตีเล็กๆวันนี้สิพาไปซื้อพาเล็กๆไปซื้อมือถือเนาะ เนาะจักสิได้โดนได้เนาะพี่น้องในงบที่บ่เกิน สามสี่ พันนี่แหละพี่น้อง <laughs> เขาเขาหางบตอนนั้นเนาะเขาบ่ให้ งบเกินหลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหน้าอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ โอ้ย ไป เขาไปแล่นสวรรค์เนาะ <laughs> ถึง รถติดพี่น้องรถติด เอ้า จักจุดเดี๋ยวถ่ายรูปสิสู <laughs> เลิกงานค่ำค่ำมานี่พี่น้องเลย เลิกงานประมาณหกโมงครึ่ง พอดีตอนนี้ทุ่มหนึ่งสามนาทีแล้วตอนนี้พี่น้อง มากับเด็กๆ เขาก็หิวเนี่ย ทางนี้เขาก็ปิดทางเขาเนาะ เขาบอกให้เขาทางเดียวเนาะ <laughs> ไปไป ยางหาทางเขาเกือบตาย <laughs> ยางไว้ที่เนาะ นี่ก็เป็นทางขึ้นรถไฟฟ้าเนาะพี่เนาะ <laughs> ไปเขาอะไรทางพี่น้องไป ไปเขาเลยเขาเลย เข้าไปใน ผ่านไปแล้วหมอหนึ่ง เฮ้ยหมอนี่บ่ผ่าน <laughs> พ่อบอกว่าเขาห้ามถ่ายนะเข้าใจเลย ตอนนี้เขาขึ้นมาหอดเทิงแล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นมาหอดเทิงเลยเออจะดูจังหวะมันก้าวเลยดูจังหวะมันก้าวเลย ก้าวแล้วแม่โอ้มันก้าวเป็นเฉยวะ <laughs> โรบพ่อบอกว่าเขาห้ามไลฟ์เนาะเขาก็ เขาก็มาไลฟ์บอลอื่น <laughs> เขาไปไลฟ์บอลนั่นเนาะ
ยังมาหาโทรศัพท์ ถามได้จ้า ห้องน้ำอยู่ไหนจ้า หานี่หาโทรศัพท์พี่น้อง กูเออแม่แม่กูหาแค่นี้แหละเดี๋ยวห้องน้ำอยู่วันนี้ห้องน้ำ ยังห้องน้ำวันนั้น ยี่สิบเอ็ดอัลตร้า บ่ ห้องน้ำอยู่ใช่ปะ ห้องน้ำกันสู้ห้องน้ำกันเท่านึง เอาปะ โอ้ยนี่ได้ราคาแบบสามสี่หมื่นเนาะโทรศัพท์ไปละ
ใช่ห้องน้ำใช่ใช่ปะแล้วเข้าห้องน้ำก็
ตอนนี้ยังหาอยู่บ่เจอหันพี่น้องบ่เจอหันอินฟินิกหรือตั้งใจมาเบิ่งอินฟินิกก็ได้นะพี่น้องนี่งบสามสี่พันอย่างไรอินฟินิกพี่น้องอินฟินิกนี่นะคะโทรศัพท์มือสอง
ถ่ายเอากูนี่ ตอนนี้ก็ได้ซื้อมือถือ <laughs> แกะดูก็ได้พี่แล้ว เอาเลย
อันนี้สีดำนะ
อ่า ซื้อไปเถอะ มันปิดกี่โมงอ่ะวันนั้นผมมาซื้อวันนั้นผมมาซื้ออ่ะสามทุ่มอ่ะ
เช็คเครื่องก่อนนะเปิดเครื่องให้ได้นะ
อันนี้ใส่ชาร์จไหม
ชาร์จเร็วมัน
ชาร์จเหรอ
อ่าชาร์จสิบแปดป่ะหรือว่าเท่าไหร่นะเนาะเร็ว
สิบแปดวัตต์ได้ อันนี้มันดูไม่ออกอะไม่ได้เขียนไว้ยี่สิบเจ็ดวัตต์
เนาะ
ชาร์จเร็ว
อืม
เร็วกว่าเร็วกว่าเครื่องอันนั้น
อ่าอ่าอันนั้นไหนน่าจะสิบแปดป่ะไม่รู้ว่า
อันนั้นสิบแปดอันนั้นสิบแปดผมก็ใช้ตัวนี้อยู่
เนาะ
อืมผมก็ใช้
เปิดเครื่องให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเซ็ตเครื่องก่อน
อันนี้เปิดแล้วนะ
อ่า อันนี้น่าจะดีกว่าตัวตัวที่ผมใช้ป่ะหรือว่ายังไงอ่ะ
ใช้ใกล้กันนะครับใช้ใกล้กัน
เนาะ แต่ราคามันมันต่ำกว่าตัวนั้นนะตอนนั้นผมไปซื้อหกหกห้านะ
ตัวนั้นมัน
หกพันห้า
หน้าจอใหญ่กว่า
อ่า
หน้าจอใหญ่กว่าแล้วก็
แต่รอมกับแรมเนี่ยเท่ากัน
แรมกับรอมเท่ากันแล้วก็
อ่า
ตัว ซี พี ยู อ่ะอันนี้สูงกว่า
อ่า
อันนี้หกหกเจ็ดห้าหรือเปล่า Snapdragon ตัวนั้นมันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่าเหรอ
แต่มันหน้าจอตัวนี้สวยกว่าตัวนั้น
อ่า
ผมตั้งให้ ตั้งเป็นภาษาไทยนะ
อ่า
จะได้หิวของแห้งหรือเปล่า เอาเข้าไปซื้อโทรศัพท์แล้วเนาะพี่น้องไรราคาห้าพันสองร้อยสาวบาทเนาะตอนนี้ก็ สาวๆเขาก็หิวข้าวแห้งอะตอน <laughs> หิวข้าวแห้งอะตอนนี้นะ
ห้าพัน
ย่างสามรอบสี่รอบ <laughs> ไปโอเค
เครื่องสำอางนี่รุ่นนี้ซื้อ
อ่าซื้ออาหารเราเนี่ยแหละ โอเคเนาะจะขอจบคลิปไปเท่านี้แหละเนาะพอกันอยู่เพื่อนเนาะพี่น้อง สบายดีบ๊ายบายโอเคพี่น้องตอนนี้เราก็มาแต่ซื้อมือถือแล้วเนาะแล้วก็ไปตลาดเนาะ แต่ยังแน่ดูดี
สมป่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวละ
เนี่ยมา
ปนปลาคอ
ปนปลากอนดูดี
ปนปลาคอ
กับมัน สมเนาะ สมปลาเนาะ แล้วก็ ของแกมมาก็มีแบบ หมักแข็งเนาะ หมักทั่วหมักแตงนะครับมากินกันได้พี่น้องปะอยู่เขายังไงพี่น้องมา เจ้ากันได้พี่น้องเด้อ อืม อ่ะโอเคไหนเห็นตาเราไหม เห็นสำเนียงซะเนาะพี่น้องเนาะ สมตอนพี่น้องโอ้แดงแดง ตอนนี้ป้าโตอยู่ ห้างพริกห้างพริกเนาะ อืม
สมเอี้ยงมาบ่แสบ
อืม
สม
หมักแข็ง
โอ้ยอย่าเป็นเหี่ยว
แกงยัง แกงสั่งเหรอ
แกงละ
ครับ อืมพริก อืม เผ็ดดีป่ะ แกงหวานก็มี เนาะ มือจะพักหลวงเนาะ ทำยังไง ปากกระเจี๊ยบ ลาพี่น้องไปกันเนาะ กินข้าวกันได้พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย เป็นกำลังใจให้บาร่าเนาะ บ๊ายบายสบายดี